เย่เย่สวัสดีครับ เอ๊ะอุ้ยคุณแม่เหมือนจัง
ว้าว
อุลกรอุ้ยเอาเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว้ายคุณแม่เดมิเทสคูหรือเปล่า ผมจำชื่อไม่ได้
ใช่ Dimitrescu Lady Dimitrescu
ที่เดมิเทสคูโอ้ยแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ก็เนมพอชื่อ Daniel NSS นะคะ วันนี้คอสเป็น Lady Dimitrescu ค่ะ
อุ้ยเหมือนจังเลย โอ้พี่อารามิวนะครับยินดีที่รู้จักนะครับ
รู้จักค่ะ
โอ้ยแฟนเกมต้องชอบมากๆอะคนเนี้ยจังมาคนเดียวเลยเหรอครับ
อ๋อจริงๆมีเพื่อนอยู่ข้างบนด้วยเดี๋ยวนี้เราลองเดินมาข้างล่างดูว่ามีใครบ้างเผื่อเจอคนรู้จัก
เฮ้ยทำไมถึงเลือกตัวละครนี้มาคอสเหรอครับ
เราชอบ character ความเป็นเหมือนแบบสาวมีอายุแต่ก็ยังแซ่บอยู่
เอ้ยแซ่บมาก โอ้ยเก็บให้เก็บให้ดอกไม้ครับ
ขอขอบคุณมากค่ะ
น่ารักขอบคุณนะครับบอกคุณแม่แม่เผ็ดเวอร์ครับบ๊ายบายบ๊ายบายมาหาอีธาน
ไม่มีอีธานวินเทอร์สักคนเลย
ฝาก
เจอแต่เอดากับแคลร์
ฝาก ฝากอะไรถึงอีธาน
ฝากถึงอีธานวินเทอร์
ใช่
แกฆ่าลูกฉัน
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ